ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับไซร้ซอกบอลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาไปซุกไซสอดส่อง เปิดฉากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ณ ประเทศกาตาร์ กาตาร์เจ้าภาพอันดับที่ ห้าสิบ ของโลก ลงสนามในเวิลด์คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พบกับเอกวาดอร์ อันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลก ศึกฟุตบอล fifa world cup สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นณประเทศกาตาร์ เริ่มเปิดฉากศึกเดือด เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นการพบกันคู่แรกของกลุ่ม A ระหว่างกาตาร์ปะทะเอกวาดอร์ เริ่มเปิดมาก็เจ้าบ้านเลยนะ เปิดเกมนัดแรกกลุ่ม A เจ้าบ้านพายยับเยิน ศูนย์ต่อสอง ทำให้ทีมเยือนอย่างเอกวาดอร์เก็บ สาม แต้มในศึกฟุตบอลที่เบสเตเดียมได้เป็นที่เรียบร้อย โดยนัดเปิดสนามของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ทีมชาติเอกวาดอร์ชนะด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง เอนเนอร์วาเลนเซีย ผู้ที่ทำประตูแรกของฟุตบอลโลกในนาทีที่ สิบหก และปิดจบเกมลูกที่ สอง ในนาทีที่ สามสิบเอ็ด ทำให้กาตาร์พ่ายอย่างราบคาบ และนี่ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี ที่เจ้าภาพเวิลด์คัพเป็นฝ่ายแพ้ไปในนัดเปิดสนาม หลังจากเจ้าภาพ สี่ สมัยก่อนหน้านี้ต่างไร้พ่ายทั้งหมด ทำให้เอกวาดอร์เก็บ สาม แต้มแรกของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จ ส่วนกาตาร์ยังไม่มีคะแนนเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย หรือต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ